สิ่งที่คนเข้าใจผิดนะครับเกี่ยวกับรถไฮบริดนะครับก็คือรถไฮบริดประหยัดน้ำมันมากกว่ารถน้ำมันเดี๋ยววันนี้เบสพามาดูกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วรถไฮบริดหรือรถน้ำมันนะครับที่ประหยัดน้ำมันมากกว่ากันนะครับวันนี้พามาดูอัตราค่าเฉลี่ยกันเพราะว่าบางทีในคลิปเราจะพูดแค่อัตราค่าเฉลี่ยใช่ไหมแต่ใน Eco Sticker อันนี้สำคัญมากเลยนะครับเพราะว่ามันสามารถบอกการประหยัดน้ำมันได้ทั้งนอกเมืองในเมืองนะครับและก็เป็นค่าเฉลี่ยกลางนะครับคราวนี้ถ้าเป็นรุ่นไฮบริดนะฮะตาม Eco Sticker ที่ลงอยู่ที่หน้ากระจกรถตรงนี้ครับถ้าเป็นรุ่นไฮบริดนะฮะจะสังเกตเพื่อนๆจะสังเกตได้ไอ้ตรงนี้มันคืออัตราค่าเฉลี่ยนะครับมันคือ 5.2 นะฮะลิตรต่อ100กิโลเมตรแต่เราเป็นคนไทยนะคนไทยส่วนมากจะดูเป็นกิโลเมตรต่อลิตรนะฮะความจริงไฮบริดคือ 19.2 กิโลเมตรต่อลิตรถูกต้องไหมฮะแต่ว่าค่าการใช้งานจริงๆเบสอยากแนะนำว่าให้เราดูสภาวะในเมืองหรือนอกเมืองเป็นหลักนะครับว่าเหมาะกับการใช้งานของเราประมาณไหนนะอย่างเช่นถ้าในรุ่นไฮบริดเนี่ยสภาวะในเมืองนะครับก็คือขับในเมืองรถติดๆถือว่าทำประหยัดน้ำมันได้ดีมากๆเลย 4.6 ลิตรต่อ100กิโลเมตรถ้าเปรียบเทียบแล้วก็คือ 21.7 กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองแต่ถ้าวิ่งในนอกเมืองเนี่ยมันจะประหยัดอยู่ที่ 5.6 ลิตรต่อ100กิโลเมตรนะฮะก็คือประมาณ 17.8 กิโลเมตรต่อลิตรจะสังเกตว่า2ค่ารวมกันเนี่ยมันจะเป็นค่านี้มันหมายความว่าให้เรานะฮะเลือกการประหยัดน้ำมันที่เหมาะกับการใช้งานของเราให้เพื่อนๆจดไว้นะฮะว่าเอ้ยถ้าเราใช้ในเมืองเราประหยัดถึง 21 กิโลเมตรต่อลิตรถ้า นอกเมืองเนี่ยประหยัดอยู่ 17 เดี๋ยวเบสพาไปดูในรุ่นน้ำมันกันเป็น segment เดียวกันแต่เครื่องยนต์ต่างกันระบบไฮบริดที่ต่างกันนะครับว่าคันนั้นประหยัดน้ำมันเท่าไหร่ตอนนี้ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น Cross นะเมื่อกี้ลืมบอกไปถ้าเป็นไฮบริดเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 1,600 ซีซี 95 แรงม้าแต่ถ้าเป็นรุ่นน้ำมันเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ล้วน 1,500 ซีซี 105 แรงม้ามาตัวนี้เครื่องยนต์เล็กกว่านะมาดูการประหยัดน้ำมันอ่ะผมไล่เป็นแบบว่ากิโลเมตรต่อลิตรเลยดีกว่าก็เป็นค่าเฉลี่ยจริงๆเนี่ยในรุ่นน้ำมันอ่ะมันคือ 16.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะแต่คราวนี้ให้สังเกตถ้าคันนี้วิ่งในเมืองมันจะกินเท่าไหร่มันจะกินอยู่ที่ 14.2 กิโลเมตรต่อลิตรอันนี้ผมหารให้แล้วนะแต่ถ้าวิ่งต่างจังหวัดนี่สังเกตเลยคันนี้วิ่งต่างจังหวัดกินอยู่ที่ 18.1 กิโลเมตรต่อลิตรหมายความว่าเมื่อกี้ไฮบริดอ่ะถ้าวิ่งในเมืองอ่ะทำไป 21 แต่คันนี้ทำได้อยู่ประมาณ 14 และคันนี้วิ่งนอกเมืองนะครับทำได้ 18 ไฮบริดทำได้ 17 แปลว่าในรุ่นน้ำมันเนี่ยถ้าเราไปใช้นอกเมืองคือใช้รถที่สภาพถนนเนี่ยปกติใช่ไหมครับไม่ค่อยมีเบรกนะครับไม่ค่อยมีจอดไม่ค่อยมีหยุดเหมือนในเมืองที่รถติดๆเนี่ยเจ้าตัวน้ำมันนะครับตอบโจทย์มากกว่าในการใช้ต่างจังหวัดเหมือนคลิปที่เบสเคยทำไปบอกเลยว่าการใช้ไฮบริดหรือการใช้น้ำมันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าสุดท้ายแล้วเห็นไหมว่ารถ segment เดียวกันแค่ว่าเครื่องยนต์ต่างกันการประหยัดน้ำมันในเมืองกับนอกเมืองมีความแตกต่างกันนะครับก็อันนี้ก็เป็นให้เพื่อนๆได้เข้าใจนะครับว่าการใช้งานน้ำมันหรือไฮบริดได้เลือกรุ่นที่เหมาะสมนะครับไม่ใช่ว่าไฮบริดคือประหยัดอย่างเดียวเท่านั้นนะครับถ้าใครเห็นคลิปนี้ประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ